สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านมีอ้อยเองนะคะ วันนี้มีอ้อยจะมาชวนทำบัวลอยขนมเข่งมะพร้าวอ่อน ที่เป็นขนมเข่งเหลือจากวันไหว้เทศกาลตรุษจีน ถ้าหากท่านใดยังมีขนมเข่งเหลือและสนใจยังไม่เคยลองทำทาน สามารถทำตามมีอ้อยได้เลยค่ะ ไปดูกันก่อนนะคะ ว่ามีวัตถุดิบและส่วนผสมอะไรกันบ้าง กะทิ ห้าร้อย กรัม น้ำมะพร้าวน้ำหอม ห้าร้อย กรัม ขนมเข่งหั่นเป็นลูกเต๋าขนาด หนึ่ง เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าร้อย กรัม เนื้อมะพร้าวน้ำหอม หนึ่ง ถ้วย น้ำตาลปี๊บ เจ็ดสิบ กรัม น้ำตาลทราย ห้าสิบ กรัม ใบเตย สามถึงสี่ ใบขมวดเป็นปม เกลือป่น ครึ่งช้อนชา ส่วนผสมต่างๆสามารถดูที่ใต้คลิปได้อีกครั้งค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ มีอ้อยตั้งกระทะ หรือท่านผู้ชมมีหม้อก็ใช้หม้อ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ ใส่น้ำมะพร้าวน้ำหอม ห้าร้อย กรัมลงไป ตอนนี้ยังไม่เปิดไฟนะคะ ตามด้วยใบเตย สามถึงสี่ ใบขมวดเป็นปม หลังจากที่ใส่ใบเตยลงไปแล้วนะคะ ทำการเปิดไฟโดยใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อน รอจนน้ำมะพร้าวน้ำหอมเดือดเล็กน้อย เติมน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บ เจ็ดสิบ กรัม น้ำตาลทราย ห้าสิบ กรัม เกลือป่น ครึ่งช้อนชา คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน จนกว่าน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย และเกลือละลายดี เมื่อคนส่วนผสมจนส่วนผสมทั้งหมดละลายดีแล้ว เติมกะทิ ห้าร้อย กรัม วันนี้มีอ้อยใช้กะทิสดนะคะ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดไม่มีกะทิสดหรือไม่สะดวก สามารถใช้กะทิกล่องได้ค่ะ หลังจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากัน และคนจนมีกลิ่นหอมของใบเตย ไม่ต้องคนถึงขนาดให้กะทิเดือดนะคะ แค่พอให้กะทิร้อนและมีควันขึ้นมา ถ้าคนถึงขนาดให้กะทิเดือด แตกมันอาจทำให้ขนมดูไม่น่ารับประทานเมื่อคนส่วนผสมได้สักพักหนึ่งแล้ว มีอ้อยจะตักใบเตยออกทิ้ง เติมเนื้อมะพร้าวน้ำหอมที่เป็นเนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ หนึ่งถ้วยลงไป ทำการคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เมื่อคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว สิ่งสำคัญและอันดับสุดท้ายที่ MeeOy ใส่คือขนมเข่ง ห้าร้อย กรัม วันนี้ MeeOy ใช้ขนมเข่งสองสี ซึ่งเป็นขนมเข่งรสใบเตยกับขนมเข่งรสดั้งเดิม หลังจากที่ใส่ขนมเข่งลงไป MeeOy ทำการคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน จนส่วนผสมเดือดเล็กน้อย และเนื้อของขนมเข่งมีความนุ่ม ปิดไฟตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟ ทานในขณะที่กำลังอุ่น แป้งของขนมเข่งจะมีความเหนียวหนึบนุ่ม จะอร่อยค่ะ บัวลอยขนมเข่งในสูตรนี้น้ำกะทิจะมีความเข้มข้น ถ้าหากท่านผู้ชมต้องการให้เจือจางลง สามารถเติมน้ำต้มสุกหรือน้ำสะอาดได้เลยค่ะ MeeOy ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอ MeeOy ตั้งแต่แรกจนจบ หากชอบฝากกดติดตามหรือกดไลค์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อไปของ MeeOy ตอนนี้ MeeOy ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ